แม่ค้ามาขายตอกพี่น้อง
ไปพี่น้อง
แม่ค้ามาเจ้าขายตอก ไผเอามาให้เจ้า เอามาใส่นี่เอ้ย
ไปเอาเองเอาอยู่บ้านที่แย่คน
ป้าดเอามาอะไรนี่
เอารถรถไถแล้วไปเอาแล้วเมื่อไปเอานั้น อันนั้นเขาปล่อยเขื่อนมันแห่เด้นน้ำมัน
สบายดีเด้อพี่น้องจ้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสลอยพี่น้อง นี่ค่ะ มาเจ้าขายตอก พันหนึ่งนะ
ตลอด
พันหนึ่งนะร้อยบาทพันตอก ต่อร้อยบาท มัดคักสิบ่
มันโยดมาแล้วมันโยดลงแต่กันเลย
อันนี้เขาบริจักมือเด้อพี่น้องเขาจะตัดจักเครื่องบ่เอ่ย
อืมมันมีมีเครื่องให้จักเด้ เขาก็ป้อน ต่อเขาแล้วแหละ
ว่าสิเอาตอกเฮ้ย คอยสร้างตอกเอาตอกได้นี่ แต่ละปีนะพ่อน้องเมยจักเองพี่น้องแต่ว่า ปีนี้สลอยสิซื้อนำเนาะเพราะว่าสลอยจักบ่เป็นหั้นนะ คันเราจักมันก็เพื่อสิพอนี่พี่น้องเพื่อสิแล้ว ข้อยก็เลยซื้อไปเติม อันนี้สิเอาแปดพันตอกแปดร้อยบาท เราจักแล้วแต่บ่ฮู้ว่าเราจักได้เท่าใด มัดละพันบ่เอ่ย
มัดละพัน
มันก็ยาวอยู่เนาะ ซ้ำสิมัด สิมัดคักอยู่บ่เฮ้ย
มัดพอจมขึ้นรถกาว
มัด มาเบิ่งดูผู้มัดนะข่อย แล้วบ่าวกับ บ่าวอ๋อยมัดแต่ละปี ก็มัดคักเบิ่เลยค่ะ มันก็บ่ทอดจอกเขาตักเองเนาะ
ได้อยู่
แต่ว่ามันยาวเลยนี่นะคักเนาะ
อืมเพื่อเขาตัด
แห้งเลยแต่ว่าเอื้อยไปตกหมกบ่
จักแล้วมันก็สิแห้งแล้วเขาก็ตากแดดแน่เขาการแบบค้างไผ่น้ำหันเด้
เออ
ของยามเวลายามฝนตกน่ะ เมื่อไปเอานะ
ชน ต่อครับก็ต่อก่อค้างไฟวะนี่
เมื่อได้วะ
ตัวนี้ค้างไฟ
เขาย่างไผ่
น้ำมัน
นี่เอาตัวที่มันบ่ได้ค้างไฟ
น้ำท่วมน้ำท่วมน้ำขึ้นเมื่อไรเด้
ตัวค้างไฟมันแข็ง
จนว่าพี่ฮอดทางดำบ้านแบงพี่น้ำนะ
มันเบิดแล้วจ้ะนี่เอื้อย ตอกจ้ะนะ
อือเบิดมัน
จักพัน
แปะ
แปดพัน
อยู่เฮือนยังมีบ่
เบิดแล้ว
มันมีแต่เท่านี้แต่มันบ่มีให้เลือก
เออ
ค้างไฟนะ
ก็ได้อยู่ดอก
ก็เอาซ้ำตัวมีนี่แหล้ว
อืม
มันมัดยากบ่ตอกแข็ง
โต๊ะเผาไฟนี่มันสิเป็นแบบ เวลาเราไปถึงน้ำมันอยากแตกอยากหักไปหั้นเดะมันบ่คือพวกตาก
อืมก็ อืม
แดดใด
แล้วมันมีจักพันจะโตบ่ตากนะ
มีแต่นั่นนี่แหละ
พอนะ
เพิ่นอยากได้
ได้อยู่ดอกมันบ่ได้แห้งคักเด้
เพิ่นอยากได้แต่โตอันนั้น
อืม
โตเขาจะตากแดดนะแม่
แม่น โต๊ะค้างไฟจะเป็น
มันก็ได้อยู่ดอกมันบ่แห้งคักเด้
ได้อยู่
เอาบ่ เรามาให้เลย
เอาโลด
เอาเงิน มาให้เรา
เท่าไรนี่
แปดร้อย
แต่น้อยพันละร้อย
แปดพันตอก
มาไปบ้านก็มีบ่
ไม่ไผบ้านน่ะมันสั่น
ไอ้แม่ไผป่า
แบบมัน
เขาบ่มัดบ่ม่วนเขาอ่ะแม่ที่ว่า
บางคนเขาว่าม่วน
แล้วแต่เนาะ
คันผู้มัดอันหอบเดียวแล้ว
แล้วแต่อันนั้น
ตอบฉันอันเฮามัดหอบเดียวนะ
อันนี้ข่าวตัดพอดีแล้วมัดใหญ่ๆนะ
เดี๋ยวเขาช่องเหาะ
อืม
ชามสิมัด
นั่นแหละยังสองคันผู้มัดอันสองเด้คัน
แปดร้อยบ่เอ้ย
แปดร้อยคันเฮามัดอันหอบเดียวนะตอบสาม
แต่ละปีนั้นละบ่าวจัก
ไป
ข่อยจักบ่เป็นพี่น้องบ่เคยจักตอก
<laughs> มันโยโยดกลางซ้ายแล้วก็จับ
บ่มีไผจักเป็นนะเฮือนอีแม่ก็จักบ่เป็น
จับขึ้นอีก บ่ได้มีทอนเด้อ
แน่ ว่าบ่มีเงินทอนอะไรบ่มี
ไปหาร้อย
นี่กระปุกหมูหั่นเด้ ไปหาร้อย
มีไปหาร้อยของแม่ก็มี
ปีคือหัวใหญ่แท้นี่
ไปนะคะแม่ ไปนะคะแม่นวัน เขาบ่ปล่อยเขื่อนเด้เขาว่าเขาปล่อยในช่วงฝนตกหั้นเด้ แล้วพอจอดรถผัดไปตัวเอง
อันเอียงนี่เอ้า เจ้าเอียง ขอบใจเด้อนะเอียงเลย จับเอานะ มันคืออะไร สินดาดพี่น้องซื้อสินดาด ซื้อมาเพื่อซิมอนพรชัยชุดหนึ่งเนาะ ไปออกไปกิน ไปเพตกลงห้องบ่ได้เกิมซะ สินดาดหรือว่าหมูกระทะนั่นแหละเนาะพี่น้อง บรรยากาศดีเด้ เนาะ นี่ ผักสวรรค์ซื้อมา สองสุดเขาสวรรค์เขาน้องเมยไปกินสิดาดมือก่อนนะ ก็เลยซื้อมาเสือที่มันพรใส่นำ กำลังไปซื้อแนวติดรถไข่ให้อลิสพี่น้องอยู่ในบ้านในหมู่บ้านเนาะ ไข่ก็จักแบบใดพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงหั้นนะไข้นะคือคือสิลงแต่ว่าบ่ลงหั้นนะไข้นะสามสิบเก้าสามสิบเก้ากว่าพอเราเช็ดนี่ก็ลงด้ามละคาวพอเราเซาเช็ดนี่ก็ร้อนขึ้นมาอีกตีนมือเย็นมันร้อนในคอนะพี่น้องมันเลยออกร้อนแถวคอแถวหัวนะเขาเอิ้นไข้คอแดงบ่บ้านฉันเราเอิ้นไข้คอแดงเป็นตุ่มเจ็บคอแล้วเพิ่นก็ไอนำอีต้นลูกพี่น้องเอ้ยคนบ่เคยไข้แบบนี้แม่จนบ่อยากข้าวอยากน้ำไปปักช่องสองลบสามลบเช็ดโตดูๆหั้นแหละเช็ดกะคือว่าหั้นแหละไข้ก็สามสิบเก้าคือเก่ามันก็ได้สิบเดือนผู้เฒ่า
อืม
สามก้องเขาเว้านะ
เฮ้ย
สามก้อง
สามอันได้ยัง
ถุงหนึ่งมันมีอันหนึ่งบ่
มีสามอัน
อันนี้นะ
เออ
เออ
หมดแล้วอยู่หันสามอัน
ถุงละอันละวะนี่
จักเลยเป็นสองบ่
เออ
เออสามอัน
เอาอีกกับหนึ่งบ่แม่นไข้ขึ้นอีกแล้วบ่เฮ้ยบายหัวลูกดู
มันเป็นยังไง
โดย
อีกชั่วโมงกว่านี่กินยาอีก
น่าจะกินยาเด้อไข้แน่อยู่
อุ่นธรรมดา
งุมเบิ่งลูกด้วย
ธรรมดาอืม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 
โดย
โดยโดยโดย
ป๊าดไข้ขึ้นแฮงเบิดมื้อเบิดเว็น
แพ งแพงแพงแพง
หั้นก็กินยาบางรอบบางหนึ่งมันก็ไข้แน่พี่น้อง
แพงแพงแพง
ก็เห็นเลือดออก
อ่าลุกมามามีพัดลมไหมเนาะ
เป็นอะไรลูกไห้เบิดแฮงพี่น้องเอ้ยลูกข้อยโอ้ยละเมะเราหนาวได
ลุกบริษัท นะ กี่เฉดบ่
จักหน่อยก่อน ให้เราหลับแบบสนิทก่อน หลับแล้วลูกข้อย
มาพักผ่อน
คันบ่ใส่เพิดบ่ได้ เหี่ยวตลอดพี่น้อง พ่อก็หลับบ่นะ เท่าใดเฮ้ย
สามสิบเจ็ด ยอมเสร็จบ่
เราก็เสร็จแล้ว
จังว่า
คันเราบ่เสร็จก็สามสิบเก้าคือเก่าเด้ออ้อย ต้องเสร็จดู๋ๆเบิ่งดู เอาเบิ่งดู สามสิบเจ็ด มันลงแล้ว หนึ่งสามสิบเจ็ด แต่จ้อยแต่ตีนเย็นเย็นใส่ถุงตีนก็ได้เนาะ ไปใส่ถุงตีนให้ลูกไปเย็นเย็นมื้อบ่ายลงในขาลูกนี่ อ้อย
เพลงใส่
บ่ได้นอน คันเหงื่อออกมันไข้อยู่ดอก คันเราเช็ดมันก็ไข้อยู่พี่น้อง คือสิเริ่มไข้แหน่หน่อยหนึ่งบ่จัก เพราะว่า กินนม เบิดเจ็ดอ่อน เบิดบ่เฮ้ย นมข้อยส่ง พ่อก็อยากหลับ บ่ได้นอน แม่ก็จนบ่อยากกินข้าวกินน้ำ ใส่ถุงตีนให้ก่อนถุงตีนเพิ่นเย็นเย็น
ปิดบ่ ปวดแข้งปวดขาเมื่อยเที่ยวตรง
ไปบักสองสามหอบพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่อ่อนก็ไปแล่นไปแล่นมาเกือหมู นั่นแหละเมื่อคืนนี่ก็ ไข้แห้งนะก็บ่ได้แอบไข้อยู่พี่น้อง ก็บ่ไข้แล้วบ่ได้อยากให้เป็น นอนนั่นนี่แหละบ้านก็ หมุนขึ้นมาเอิกแม่ บ่เป็นอันนอนนะแม่ก็ได้แค่แต่มา เช็ดลูก คำคิงเบิ่ง ครบหนึ่งมื้อเต็มคันฮอดสิบเอ็ดโมงกลางคืนนี่ เพื่อพุ่นก็สิบ่ไข้บ่ จักหน่อยจั่งกินยา เพลียแรงนะเพิ่นนอนบ่อิ่ม เพิ่นนอนพักผ่อน มื้อนี้เดือนงามงามเดือนแจ้งงามพี่น้อง เสียแต่กล้องสลอยมันบ่ค่อยชัดเนาะ มื้อนี้มื้อออกพรรษาเด้พี่น้อง เสียงเขาเจ้าจูดบั้งกะโพกแซวแซวตุ้มต่ำตุ้มต่ำ เขาเจ้าลงเวียนเทียน มื้อนี้มื้อออกพรรษาให้อลิสเซาไข้เด้อลูก นางหั้นก็นอนพี่น้อง บรรยากาศดีดี ลมเย็นแต่เก่าออกพรรษาสลอยเกี่ยวข้าวจนสิแล้วแล้วได้ ปีนี้ยังบ่ได้เกี่ยวข้าวจักต้นพี่น้อง ปีที่แล้วนี่เกี่ยวแล้วจ้า เกี่ยวข้าวปีแล้วนี่ม่วนหลายคนเขาเจสี เขามาซอยคุมื้อคุมื้อ เดี๋ยวสลอยก็สิเข้าไปหาพักผ่อนแล้วจักหน่อย อลิสหั้นก็นอน หั้นก็สิได้เบิดมื้อเนาะ ของเที่ยวขึ้นปากช่องสองรอบเพิ่นหั้นก็สิได้มานอน หว่างค่ำนี่ ตอนดึก เพิ่นไข้แน่แล้ว โตเริ่มเย็นลงแล้วเนาะ คอก็เริ่มเย็น กินนมได้แสดงว่าเริ่มไข้แหละ เพิ่นมีแต่อยากแม่มๆเพิ่นว่า แม่แม่แม่มแม่แม่ม รับทั้งพ่อทั้งลูกพ่อ จักสิเป็นญ้อนสาเหตุหยังอมของหลิ้นหลายบ่ อากาศนั่นก็ร้อนร้อนหนาวหนาวช่วงนี้เด็กน้อยไข้หลายแถวบ้านน่ะพี่น้อง มีแต่คนไข้ อากาศมันเปลี่ยน ตาจนแดง บ่ได้นอน ข้าวก็บ่อยาก ตั้งแต่ได้ลูกนี่ข้อยก็โทรมลงแรงเบิ่ง หน้าตาข้อย เดี๋ยวนี้สะลอยจ่อยลงเดะ แต่ว่าหน้าบ่จ่อย เหลือสี่สิบเก้าโล ไปหาเห็ดหลายบ่ ไปหาเห็ดหลายบ่ค่อยได้กินข้าว ไปมื้อหนึ่งสองรอบก็มี ใกล้ครบมื้อหนึ่งพอดีอลิสไข้จะอาบน้ำแล้วแม่ อุ้มอลิสเบิดมื้อเบิดเว็นพี่น้องตั้งแต่เมื่อคืนจนแขนจ่อง อืม แล้วก็อ่านเบิดคอมเมนต์เบิดทุกคอมเมนต์เลยเนาะขอบใจทุกคนเด้อที่เป็นห่วงอลิสพี่น้องตอนนี้อลิสพังเบิ่งรอบดึก นางไข้แน่แล้วกินยาแล้วก็เช็ดโตตลอดเลย คิงเย็นแฮงตอนนี้ แต่ว่าผ่านไปประมาณสามนาทีคิงร้อนวุ่นๆอยู่แม่ก็สิได้ตั้งโมงปลุก ทุกๆหนึ่งชั่วโมงซะ เพราะว่าคันบ่ตั้งอะสลอยหลับยาว สี่ห้าชั่วโมงพู้น แต่ก็เวลายามเพิ่นหิวนม สามสี่ชั่วโมงสลอยจั่งรู้เมื่อหยอดเท่าใดแฮงพี่น้องเอ้ยเวลาเพิ่นบ่สบายแล้วนี่นะแฮงก็หยอดลงตื้ม คนผัดบ่มักกินนมปานใดอยู่แล้ว ผัดมาเป็นไข้ก็กินนมบ่ได้ กินนมแต่ตีสี่จนฮอดหกโมงแลงบ่ได้กินเลย ไคแต่ยังกินข้าวป้อนข้าว ป้อนข้าวกินบักหลายหนึ่ง ยังไคอยู่พี่น้อง เพิ่นถ่ายเพิ่นอิหยังขี้สุบ่อีแม่เลาว่าเพิ่นถ่ายสุขี้สุนะพี่น้องไข้ส่าเลยเนาะลิ้นก็บ่ให้เช็ด ขาวก็เหลินอยู่ กินนมแล้วก็บ่ค่อยกินน้ำ คันบ่เซาไข้จั่งสิได้เช็ดพี่น้อง เพิ่นบ่ให้เช็ด ไห้ร้อง แต่เก่านี่เราเช็ดลิ้นก็ง่าย อันนี้เพิ่นเจ็บแรงก็เลยบ่ได้เช็ด มันหนาลิ้นแหน่ก็ปานนี้นะ คลิปนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเนาะ อลิสไข้ขึ้นแน่แล้วพี่น้องเนาะ ก็คือสิดีขึ้นเรื่อยๆแหละเนาะ อยู่กับลูกเบิดมื้อเบิดเว็นบ่ได้มีเวลาไปถ่ายอย่างอื่นนะพี่น้องก็มาถ่ายอัปเดตอาการอลิสให้เบิ่งเนาะ เบิ่งผมสลอยก็ไปหานอนก่อนพี่น้องเนาะ บ๊ายบาย สวัสดีวันออกพรรษาเบิ่งข้าวหอมก็มีเงินกับย่านบางกะโพนอนอยู่